ค่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะตั้งจิตอธิษฐานและเข้ามาดูคลิปนี้ให้จบ ใครที่ดูคลิปนี้จนจบนี่เป็นพลังงานของคุณและเป็นดวงของคุณในวันนี้นะคะเดี๋ยววันนี้พี่หมอน้ำหวานจะเปิดไพ่ให้สามใบนะ แล้วก็ไพ่ยิปซีเนี่ยพี่หมอบอกอย่างว่าเวลาเปิดต่อหน้าใคร และทำนายไปแล้วสิ่งนั้นมักจะเกิดขึ้นจริงกับคุณนะคะเพราะฉะนั้นตั้งจิตอธิษฐานให้ดีสำหรับคนที่สนใจและอยากดูคลิปนี้ถ้าใครไม่สนใจปัดผ่านได้เลยนะคะก่อนอื่นพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ก่อนและดูคลิปนี้และตั้งใจดูนะคะมาดูกันเลยนะเดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ ให้สดๆกันต่อหน้าแบบนี้เลยนะคะจะเปิดให้สามใบนะทุกคน ตึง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 ใบแรก ว้าวขึ้นไพ่เจ็ดถ้วยนะคะเจ็ดถ้วยหมายความว่าคุณวางแผนหรือตั้งใจสิ่งใดไว้นะคะ จะประสบความสำเร็จคุณจะทำเกี่ยวกับเรื่องการงานวางแผนไว้ก็สำเร็จหรือว่าบางคนอาจจะวางแผนเกี่ยวเรื่องความรักอ่าความสัมพันธ์คุณมีโอกาสจะขยับขยายบางคนก็มีโอกาสมั่นหมายแต่งงานกันนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะบางคนก็มีการวางแผนลงทุนธุรกิจก็สามารถทำได้เลยถือว่าประสบความสำเร็จเลยทีเดียวนะคะไพ่ใบนี้ก็เป็นพลังงานที่ว้าวมากๆนะคะตอนนี้มาดูพลังงานใบที่สองอ่ะใบที่สองใบที่สองหลับตาเลือกปุ๊บ โอเคว้าว ไพ่เจ็ดเหรียญค่ะแปลว่าปัญหาการเงินของคุณนะคะจะแก้ไขได้ช่วงนี้รอคอยเงินอยู่คุณจะได้เงินก้อนเข้ามานะคะวางแผนอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงินถือว่าสำเร็จนะแล้วก็วันนี้อาจจะได้หยิบจับเงินก้อนสำหรับใครยื่นเรื่องทำธุรกรรมเรื่องใดไว้จะสำเร็จนะใครรอคอยเงินได้เงินสำหรับใครทวงหนี้ทวงสินอยากได้เงินคืนจะได้เงินคืนนะคะใครเงินหายจะได้คืนด้วยค่ะนะคะสำหรับพลังงานนี้ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะหรือการตัดสินใจเรื่องการเงินในช่วงนี้ถือว่าดีเลยทีเดียวนะเป็นโอกาสดีๆแล้วก็ทำงานลงทุนธุรกิจการค้าขายก็ดีมากๆนะคะโอเคตอนนี้มาอีกใบหนึ่ง ปึ๊บอ่าช่วงนี้เหนื่อยกับงานหน่อยนะไพ่ใบนี้นะคะไพ่ใบนี้คือไพ่เอ่อสี่ถ้วยเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับเรื่องความรักก็แล้วแต่นะถ้าช่วงนี้คุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่าเหนื่อยนะงานด้วยความรักด้วยนะคะแต่ไพ่สี่ถ้วยหมายความว่าอะไรที่มันเหน็ดเหนื่อยที่คุณเจอหรือที่มันผ่านมาแล้วนะคะมันจะ ผ่านไปได้คุณจะแก้ไขมันไปได้นะคะแล้วคุณจะมีหนทางในการแก้ไขปัญหานั้นๆได้ดีเลยทีเดียวนะพลังงานของไพ่บอกแบบนี้นะคะแต่ที่ผ่านมาก็เจออะไรมาเยอะๆหลายๆเรื่องที่หนักใจเหนื่อยใจเหมือนกันนะคะแต่คุณก็แบบเก่งแก้ไขปัญหาได้ดีเลยทีเดียวนะคะโอเคพี่หมอก็เปิดไพ่ให้ครบทั้งสามใบแล้วไพ่ชุดนี้ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะถ้าใครชอบพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเจอกับพี่หมอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ